เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม East Trade Tycoon นะครับ part นี้เป็น part ที่ 6 กันแล้วนะครับ หลังจากที่เราแพ้ การค้ากับเหยียนโจนะครับ วันนี้เราจะต้องแก้แค้นเหยียนโจให้ได้ ซึ่งเป้าหมายของเราก็คือควบคุมร้านค้าด้วยนะฮะ ไป ลุย มีโรงเตี๊ยมเลี้ยงอาหารไปเลย อะไรเอ่ย เหมือนเมื่อกี้จะบั๊กนะฮะ เลยต้องออกเข้าใหม่ กดอะไรไม่ได้เลย นะครับระหว่างนี้เราก็หาตังค์กันก่อน มาไปขายลิงเทาเหมือนเดิม เอ๊ะ บั๊กหรือเปล่า What? หลังจากที่ผมเทสมาแล้วนะครับ จากบั๊ก ง่ายๆคือตอนนี้มอดแปลภาษาบั๊กนิดหน่อยฮะทำให้เดินไม่ได้แล้วบางทีเด้งออกจากเกม อะไรต้องเล่นโหมดภาษาอังกฤษไปก่อนนะฮะ ร้านค้าโอ้คุมเยอะแล้ว เอาข้าวไว้นี่เราต้องจัดการ เหยียนโจให้ได้ ช่างหยางฟิลเฟล อ๋อเสน่ห์บวก37นะฮะ อ๋อมีกลยุทธ์ไอ้นั่นอยู่นะฮะ ค้าขายอยู่แถวนี้ดีกว่า9 วัน 9 วัน โอ้โห โอ้ย เฟลอีกแล้ว เฮ้ยผมลืมกดซ่อม เราสามารถซื้อของ อ้อยได้แล้วนะ อ๋อเราก็ทำการควบคุมแล้ว มา เราจัดการมันให้ได้ 45% เนี่ยแหละ สงครามราคา จะต้องชนะมันให้นี่ให้ได้ โจ 60% ตัวอย่าง15 วัน ชนะครั้งแรก ตาจะไหล เป็นบอมดีกว่า ใช้กระดาษ2อันนะ25โอ้โหเราก็คราวนี้ก็ทำการโฆษณา แต่เมื่อกี้เรากดอย่างนี้ไป ตัวอย่าง800,000เลยเหรอแพงเกิน ดูนาน โอ้โหสุดยอดเราชนะอีกแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปโฆษณา เหรียญโจ้ไหนวะ 12% 16% เหรียญโจ้ 81% ดีแหละ เป็นไงล่ะเจอยึดบ้างแล้ว โฆษณา ตอนนี้ 340,000 นะครับแล้วก็สินค้าขาด2อย่างผมว่าเราข้ามไปเมืองข้างบนเพื่อซื้อดีกว่า เพราะเราไม่เคยไปเลย ชิงโซ ซื้อ ต่อราคาได้ประหยัดไปอีก ครับเฮ้ยลูกสาวสามารถเริ่มทำงานได้แล้วนะฮะFamily Work ลูกสาวมีเงินเดือน 1,300 นะฮะ สาวอายุ16จริงค่าพลังเก่งกว่าเราอีกนะฮะ อันนี้คือรางวัลใช้อะไรอ่ะ อ๋อสามารถให้แต่งงานได้แล้วไม่เอา การเรียน อันนี้คือรีไทร์ฮะยังเมื่ออายุ39เอง คอตตอน พีช เหลียงเฉิงไปเมืองใหญ่เรื่อยๆ โปรโมทสุดยอด ไปโปรโมทดิ น่าจะใช่นะภาษาจีนนะเนี่ย อะไรอะปลาของ มันก็ขายแต่ของเดิมๆนะฮะไม่ได้มีของใหม่เลย ครับ ผมเข้าไป ซ่อม ไหนก็ไหนๆไปเมืองลึกๆเลยตอนนี้เราขาดสินค้าอยู่2อย่าง พีนัททัว เอาละผมหมดเยอะมาก ขอ ตรงนี้ก็เป็นแค่วิลเลจนะถ้าเรา เปิดร้านตรงนี้ก็ได้นะใช้เท่าไหร่80,000เอง นี่จ้างลูกสาวเลยฮะ ก็ control ข้าวโอ้เขาคุม 100% เลยครับต้องรอ อยากกลับไปดูเมืองเยียนโจหน่อย เอาคุมเรื่อยๆอยู่นะครับเพิ่มเรื่อยๆอยู่ ซื้อหมดอะ ก็ ช่วยคนเหรอแต่ค่าพลังอ๋อใช้เวลา10 วัน นี่เลยสงครามก่อนเลย ขึ้นเมืองสูงเลยโอ๊ยทำไมความรู้ลบ โจ อ๋อ10 เพชรปาปายาใช้24แต่มี0นี่นะ โอเคดู ลอง ผมว่าเราต้องปลดล็อกไอ้นี่เหมือนกันนะเรียบร้อยชนะ เอาสักอันเพื่อลูกสาว วิลเลจวิลเลจ ทาวเปิดแล้วลองเปิดราคาตรงนี้ดีกว่า โอ้โหชนะอีกแล้วขอละ2 ครั้งโชคดีแน่นอน เรียบร้อยยึดเรื่อยๆอยู่ฮะ ว่าเราช่วยทำ quest เมืองดีกว่า quest ส่งจดหมายที่สุชางได้ แล้วเดี๋ยวเอาไปขายด้วยไม่มีเลย เราได้รับการสนับสนุนไม่พอหรอ25ตอนนี้มีอ๋อ22ทีนัทก็ไม่มี เอาไปสุชาง ส่งจดหมายอ่ะ กีวีใช้24ซ่อมกัน พักก่อน ตอนนี้เท่าไหร่430,000แล้วนะครับหลังจากชนะที่เหยียนโจไป ผมอยากเปิดร้านเพิ่ม ดูที่บ้านตัวเอง โอ้บ้านตัวเองเรายึดธุรกิจทุกอันอยู่นะครับแต่กำลังมาเรื่อยๆแน่นอนไม้ ไปเลยหินเทา โอ้เทศกาลลดราคาผลไม้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มที่สุดก็คือเมืองนี้เนสซุย แอปเปิลแล้วก็มาขายนี่ สองเมืองได้สลับกันไปสลับกันมาด้วย สู้ได้ไหมเนี่ยโอ้โรบุ เนี่ยโอ้โห300 กว่า ขออนุญาตปั๊มเงินนะฮะตอนนี้เราอายุ40แล้วนะครับ ข่าวไปด้วยเลย ตลาดเป็นไง โอ้ยยึดไม่ได้เท่าไหร่เลยสงครามเลยดิ ที่นี่ก็อยู่ได้น้อย ขยันกันเลย โอ้โหมีตังค์เป็นล้าน เห็นไหมชนะสำเร็จด้วยไม่เอาแล้ว อันนี้ก็ข้อความเดิมๆนะครับ นี่ก็ใช้สงครามบ้าง มาค่าความฉลาดลดอย่างเดียวเลยวะ อันนี้ก็ยึดอยู่เรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆตอนนี้ 460,000 อยากเปิดร้าน เมืองอันนี้ก็เมือง วิลเลจ เราเปิดซิตี้มันจะแพงจำไม่ได้500,000หรือว่า300,000โอ้ขายแพงเพิ่ม300,000ไปเลยเอาหมดตอนนี้ผมคาดหวังได้ดี19เฟลแมวผมจะมาเปิดตลาดตรงนี้ ชื่ออะไรนะ นี่แหละราคายังแพงครับประมาณ 207% อย่างแรกหลักสงครามมาเลย 470,000เราเขาหลักล้านกันฮะ นี่เลย มาสร้างยงกัน ลูกเพิ่ม อู้ ไม่ เฮ้ย เยี่ยม ลูกสาว 3เลยนะ ลูกชาย1แน่นอนไม้หลินเทาอุ้ย เหลือ 49% เอง เฮ้ยเฟลเอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง โอ้ผมลืมขายวัว ขอขายอันนี้ก่อน ไม่ได้ ค่ารั่วยางอะ ราคาได้ไหม แค่บวกนิดนึงก็พอละ sale แล้วก็ buy อัปเดต 500,000เยอะไป แสนหนึ่ง โอ้ยพันละ พอเรามีนักต่อราคานี่ลดราคาไปเยอะนะฮะ ไปดูเมืองลูกสาวแล้วนะ แพ้อีกแล้วเหรอ เอาอีก โอ้ยึดได้แล้วนะฮะ เอ๊ะ เหลืออันนี้ เหลือผ้าไอ้คัตตอน ขายตรงไหนแพงๆนี่เลย ถ้าเราเหลือสินค้าแค่ชิ้นเดียว เราก็จะปลดล็อกนะครับอัปเกรด เบคอนเหรอ13 24อยู่นี่ไป เฟลอีกแล้ว25ได้แล้ว โอ้โห limit แล้ว อัปเกรดไปอีก ระหว่างนี้เราก็ค้าขายอยู่แถวนี้ไปก่อนนะ100,000คอร์ด เห็นเดาไม่เอาอ่ะไม่อยากไปข้างบนอ่ะ ไปข้างบน เปิดราคาเพิ่มได้แล้วนะชนะแล้ว เอาอีกสักที หมูป่าฟิตเนส16โหแพ้อยู่ดี แป๊บนึงนะเปิดร้านค้าเรามีพนักงานไหมเนี่ยไม่มีจริงด้วย โทรไปกัน ไอ้หนุ่ม ฝากดูแลร้านด้วย เดี๋ยวเราต้องจัดการตรงนี้นะฮะ รอตรงนู้นจบก่อน เหยียนโจเป็นไงอุ้ยเหยียนโจเราขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ ลูกพีซ ตอนนี้500,000แล้วนะครับ23เท่ากับว่าเราซื้ออีกหนึ่งเราก็ปลดล็อกแล้วเนี่ย นี่ไง เราก็ไปขาย แถวนี้เรากลับมาซื้อของใหม่เฟล เราไปทำการสงครามตรงนี้ ผมลืมชื่อเมืองพอเป็นภาษาอังกฤษ ยานชิง ยานเชง เอ๊ะ โอ้ หาไม่เจอซื้อไปเลย นี่เราซื้อของใหม่ได้แล้ว ขออนุญาตกลับไป จูลู น่าจะจูลูนะฮะ นี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปยึดตลาดตรงนี้ก่อน เปิดสงคราม ของที่นี่ก็ไม่มีอะไรเลย พักผ่อนไป ไม่มี ตอนนี้เราขาดแค่นี้ครับนิดเดียวแล้ว ซึ่งไม่ยากแล้ว รัวอย่าง รีแพร์เสร็จอัปเกรด 150,000เรียบร้อย damage เอ้ย damage ทุย น้ำหนักเรา 1,100 แล้วนะครับเยอะมาก โอ้ปลดล็อก แตงโมอีก ซอนลูกชายนะครับ ดู family หน่อย ไม่ใช่ ค่าพลังแต่ละคน เก่งกว่าเราทุกคน โอ้ลูกเหมือนจะลูกชายค่าพลังจะดุกว่านะ อ๋อเพราะถ้าเราลูกสาวไปดูแลร้านค้าก็จะไม่ได้มาทำงานนะฮะ เอาของไปขาย นี่เลยเทียน เฟล ไม่เป็นไร ลุยใหม่ เฮ็ด ไม่ซื้อเว้ย นี่เลย watermelon เมลอนและเมลอนเมลอนเลย ลูกพีช ขายแพงๆบ้าง ที่นี่แกะ เรียบร้อย ขอกลับไปโฆษณาที่จูลู่แป๊บนึงนะ ใช้เป็นการยิง ad เอา 540,000แล้ว ที่นี่เรายังไม่ปลดล็อกนะ market เท่าไหร่12ซื้อขิงได้ช่วยทำ quest ดีกว่า ใกล้ๆ เนี่ย ก็ทำการ control Luxury Season ของ High End อะไรคือของ High End บ้างเอ่ย ขออนุญาตส่งจดหมายก่อน Sale High End ไม่รู้นะครับว่าคืออะไร เพราะไม่ได้ลดตรงนี้เลย ขออนุญาต ตัวอย่าง โอเคโฆษณาเข้าไปอีก เมลอน ลูกชายโตพอแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไปทำงานอยู่ อุ้ยลืม up limit อีกแล้ว เพราะว่าทำไมไม่เกิน 550,000 ที เอ๊ ของอะไรบ้างอะข้าวไวน์ หยก มันไม่มีเลยครับ tiger bone แต่ละอย่าง ระหว่างนี้ลูกไปทำงานได้เท่าไหร่วู้ได้ 1,500 โฆษณาเข้าไป ข้าวขายไหนได้บ้าง เรียบร้อยโปรโมทพอแล้ว ถ้าตอนนี้เราปลด limit แล้วนะครับ จาก 550,000 เทียนสุยต้องการเห็ด นิดเดียวครับ นี่เลย สงครามเลยตรงเทียนสุย เห็ดหูหนู โอ้โห 200,000 อันนี้ไม่มีของขายด้วย เป็ด อันนี้ข้างบนแน่เลยไม่เอาอะ อ้าวชนะ มาแล้ว Luxury N 560,000แล้ว ต้องการความช่วยเหลือ เอา เทียนสุยบวก1แล้วตอนนี้เทียนสุยเรา59นะครับ เขาเรียกว่าอะไรค่าความสัมพันธ์ ก็โฆษณาไปสิ อะไร560,000ไปดูจูลู่ดิ อุ้ยแร่เหล็กเหรอ แวะเลยแวะเลย ลืม แพ้ ถ้าพูดถึงแร่แร่ก็ต้องเมืองนี่ดิ สร้างหยง โอ้โหลบเยอะ แต่ของมีนิดเดียว แร่มันต้องเมืองทางเนี้ยผมจำไม่ได้นี่น่าจะนี่แน่เลย โอ้โหบวกเยอะมาก เหยียนโจ้น่าจะมีแร่ผมไปซื้อแร่ตรงนี้ดีกว่า ซางหยงแร่น้อยมาก นี่ไง แร่ อุ้ยรั่วอย่าง อันนี้ก็อันนี้ดีกว่า โอ้ไม้ก็นับเป็นแร่ใช่ไหม โอ้ บอกเลยนะฮะ กำไรล้วนๆ แต่เขาไม่มีของขายให้เราแล้วเอ้ยมี นี่เลย โฆษณาแร่ไปอีก 590,000แล้ว โฆษณาจะจบใน8วัน อันนี้ต้องใช้สงครามนะเดี๋ยว ดูการแร่จบแล้ว ผ่านนิดเดียวได้ไม่เป็นไร การค้า วันนี้ต้องใช้ไอ้นี่ สงครามตลาดนะครับ ไปดูลูกสาวหน่อย มันก็ต้องใช้สงคราม นอนพักเลย ต้น เรียบร้อย ชนะ อันนี้ชนะแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาที่จูลู่ต่อ ช่วยใช้ 20,000 <coughs> เสียงหายเฉย อันนี้ก็ใช้ ตลาด แร่เหล็กด้วยอ่ะ45 วัน ก็จะผ่านแล้วนะฮะ หลับไปเลยเดือนหนึ่ง ดู สำเร็จ ชนะ นะฮะ แล้ววันนี้เราก็จะยึดไป แล้วก็ใช้ โฆษณาไป แล้วก็เหลือเมืองลูกสาวนะครับ ตอนนี้เราอัพโปรโมทได้แล้ว เป็นพ่อค้าระดับเมืองแล้วนะฮะ โอ้โห ต่อไป 10 ล้าน ร้านค้า 2 ล้าน ขายครั้งหนึ่งให้ได้ยอดสูงสุด 350,000 แล้วก็ซื้อของ 40 อย่าง ผมว่ามันไม่ยากเกินควรฮะ สำหรับวันนี้ก็ผมขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ